กราบสบายดีและสวัสดีเบิร์ดสุกูสุคนบอกว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็ได้มาบ้านจัดสรรเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มาเห็นอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นยัง ลำบากยังทุกข์ยังยากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็สิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ ไปสอบไปถามพร้อมๆกันแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็อันนี้ก็คือ เฮือนชานของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือเฮือนชานของเพิ่นนะ เฮาสิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นพร้อมๆกันว่าเพิ่นอยู่จักคนแหละพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อสบายดี
สบายดี
สบายดีแม่
สบายดีลูก
สบายดี สบายดีเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
โอ้ยมานั่งใกล้กันก็ได้ไหม
อีกแล้ว
โอ้ย กะ อยู่จักคนนี่แม่ อยู่เพื่อนแม่
สาม
สาม
อยู่สามคนเนาะ
โดย
โดยขอ
ผู้ไปนะกับผู้ชายอันนั้นกับผู้ชายเป็นบ่าว
อาหารดอกกระเจียวเมื่อกี้นี่
โดย ขออนุญาตถามชื่อเด้อพ่อชื่อหยังพ่อ
ซื้อลบ
ชื่อพ่อลบเนาะและอายุจักปีพ่อ
มันจะไปคิด
บ่ บ่มี56 50ป้ายนี่แหละไม่ได้ก็ 60แต่
โดย บัดแม่ได้สะแม่ชื่อหยังแม่
ที่ไม่ซ้อน
ชื่อแม่โซนเนาะอายุจักปีแม่
โดย จักแค่บ่จักแต่ขอบ่รู้จักยังปุ๊บดัก
ดื่มเนาะ โดยและมีลูกมีเต้าจักคนนะแม่
สาม
สามคนเนาะ
สาม
และ
ตาย
พอแล้วแต่ยังนี่นะตัวนะตาย
ตายน่ะ เอาแต่ยังก็สาม
สามคนนี่
สามคนเนาะ
สี่ทั้งผู้ไอ้เนี้ยผู้ใหญ่
โดย
ผู้เป็นบ้าผู้แบบเจ็บๆนี่
ยับมาใกล้กันก็ได้เนาะแม่เพราะว่า ยับมาใกล้พอก็ได้เนาะ ก็มีทั้งหมดก็สามคนเนาะแม่เนาะ
โดสี่สี่
สาม
สาม
โดยแต่
โดย
เพิ่นก็ได้อยู่น้ำกันกับแม่บ่ อยู่น้ำแม่เบิดคู่คนเนาะ
ผู้หนึ่งไปเพื่อนผัวผู้หรือว่าผัวผู้หญิง
โดย
ยังแต่ผู้ชายอัน
โดย
เป็นบ้านกับผู้ชายไอ้กกอันผู้ลูกกกเพิ่นเป็น
โดย
ผู้น้อง
โดย ก็เพิ่นก็มีครอบมีครัวไปอยู่น้ำผัวเนาะ
โดย
โดย ก็กินข้าวกินน้ำนะบ่พอ
กินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วเนาะกินกับหยังพอ
โอ้
โอ้ย
กินแจ่วปลาแหลกขละอะไรลูกไข่มดแดง
โดย
แรง
โดย ไข่มดแดงไปแย่เอาเองบ่แม่
โดย
โดย
เนี่ยเอาเอง
มาจะคายให้แล้วลูกเอ้ยพอได้สิ เขาซื้อน้ำกินถือบักขุดเป็นงัว
แม่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ซะแม่
เฮ็ดคือกันหักมันบ่มีเลยมันหมด บ่กุ้ม
นี่เด้บัดเห็ดนี่เด้นี่เดินนี่นี่นี่
บ่กุ้มกินเนาะ โดย
ไปเดินอันนี้
นี่น่าไหน
เฮ็ดคือกันมันบ่กุ้มลูกเอ้ยเขาซื้อหา60 สอบ
ก็บ่กุ้มกินเนาะ แม่กินจักคนแม่กินจักคน
สี่คนนั่นล่ะ
สี่คน เอ้าคือว่าผู้หนึงว่าไปอยู่น้ำผัวเลย
อากาศกันนั่นก็
อันละ พังสิเว้ายังอันลูกให้สองคนนะแม่นี่ก็
ถึง
โดย
ชีถึงแม่ก็พ่อ ผู้นี้อย่างนี้
โดย โดย
ผู้เมื่อคนพัวเนี่ยเมื่อ
เป็นห้าคน
โดย
เป็นหาคน
เพื่อนยังสี่คน
โดย
ยังชี
อยู่เฮือนยังชีเนาะ โดยโดยโดย
ยังชีให้สิเฮ็ดหาให้ไอ้นั่นก็บ่ได้เฮ็ดหาหยัง
โดย
คันว่าลงมาก็ ชงลงชงเวง
หาทอกกินแล้วกัน
กินข้าวแล้วก็ตี
กินไปนอน
โดย
จมจมเจมเจมคือนี่คือจ้าเห็นจักถูกจักหยะ
โดย
แม่ก็ไปหา
โดย
แม่ไข่หมดไข่แมงมา มีคนเจ้าข้าวให้
มาขายเนาะ
มาขาย
พอได้ซื้อข้าวบ่แม่
ชื่อเขา
เออ
ชื่อบักผิดจะงัวยาสูบมันแขก็แน่คอยแน่
โดย
ชื่อ
พอได้กินเนาะ
มันหอนมันหล่นกินหยำกินได้
บัดน้ำกินได้ใช่แม่แม่ไปเอาใช่มากินไหม น้ำสางบ่ บ่ได้ซื้อเนาะ
บ่ชื่อแล้วบ่มีเงินเสียไปใช้ลูก
โดยบัดน้ำอาบได้ใช่ไหม
ยำอาบก็อาบ ตักอาบกัน
โดย ก็ไปตักงาน้ำสางบ่น้ำอาบจ้ะ
นั่นแหละน้ำห่วยแล้วนี่แน่นอน
น้ำจุกลูกมาหินนี่มันออกบ่อ
โดยน้ำห้วยเนาะ
น้ำห่วย
โดย
ตักโศก
บัด แต่ละมื้อนี่ พ่อกับแม่นี่บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกงานไสบ่ มีแต่ไปหาต่อยไข่มดแดงเนาะเป็นอาชีพเนาะ
มีแต่แม่แล้วไปอันนี้ไปมันบ่เห็นหง
โดย
ไปหาดอกกระเจียวก็เป็นหงบ่ไปครับ
มันไปแล้ว
ดอกกระเจียวก็มีหลายบ่พ่อ
หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ
พอได้กินไปหา
กิน
ไปมันนี่ไปชอบแล้ว
มันอยากลาแล้วเดี๋ยวนี้มัน
โดย
หมดแล้ว
ห้าแต่ดอกห้าแต่แหน่หมดแดง แหน่แต่หมดแดงมันแดดแดดอะไร
แดดโพดเนาะ
หลาย
แดดจนห่อจนเลือมา
โดย ก็หลักๆเลยก็บ่มีข้าวกินเนาะ
เออ
บัดเสื้อแพรได้ใช่พอผ้าห่มเสื้อแพรมีใช้อยู่บ่
ยุงน้ำบานน้ำเมืองไห้ เขาหนามจับป้ากิน
อันนี้ก็เมื่อกัน บ้านอันนี้ก็ไปเขาหายเครื่องของเธอ
คอกินสื่อกิน
โดย
ก็ได้พอได้นุ่งไว้ไปทีแล้ว
บ่ปฏิเสธ
โดยหากก็บ่ได้ไปซื้อเองเนาะ
ถูกวัดแนว เพิ่นว่าจะพ่อไปยัง
บัดผ้าห่มได้ใช่พอ
ฮะ
ผ้าห่มมีห่มอยู่บ่
ก็ห่ม
โดย
แต่ก็บ่ได้มีอะไรนะ
มันจูมไปนี่นะมันแล้วลูกเอ้ยผ้าห่มผ้าห้องก็ได้
อ่า
โดย กันนี่เนาะ
แม่หาบ่อยากว่าล่างแม่ข้อแต่อยากได้แต่หยานแล้วมุงเหือนมุงชาน
โอ้
เห็ดตุเห็ดบู
ฝนตกกะหัวอยู่บ่แม่
โอ้โหมันก็หัวแล้ว
หัวอะไรลูกเอ้ย
นี่เนาะมุงหญ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมุงหญ้า
อยากได้เหือนอยากได้ชานอยากได้ตุอยากได้บูนี่แหละลูกเอ้ย
โดยอันนี้พื้นไผ่ของพ่อเองบ่
ต่อน้ำเขา
ต่อน้ำเขาเนาะ
ต่อน้ำมันใกล้เลยขอต่อน้ำเขา
โดยขอต่อน้ำ
เออ
ญาติพี่น้องเนาะ
เออ
แต่คืนมาก็นอนก็โลก็โลนะมันนี่ แม่ก็นอนนี่ที่บ่าวเพื่อนบนห้อง
โดย โดย
มันก็นอนบ่นอนคอยแล้วบ่นอนพอแล้ว
บางเถื่อก็เขาก็นอนท่า
โดย
อันนี้ยังบ่บอกจักหน่อยเลย
ก็ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่พอ มีเป็ดมีไก่เลี้ยงอยู่บ่
บ่มีไก่จักโตบ่มีเอาขี้คอกครับอันนี้เห็นมันมาจากไก่เฮือนนั่นแหละ
โดยโดยโดย
บ่มี
ก็คือบ่มีหยังเลยเนาะ
บ่นี่ ฮะ
บ่มีเลยลูกเอ้ยทุกอย่าง
อันนี้ก็บอกร้านนะข้อตอนเฮือนนั่นตี้มามึงบอกนะก็ได้บ่มันว่ะ
บ่อยากทุกงาน
โดย ก็บ่มีพื้นภายใต้เนาะถ้าบ่ขอโตน้ำเพิ่นเนาะ
ชายก็บ่มี เออ
นี่ก็พอปลูกได้จักปีแล้วพอเฮือนซานนี่
ตั้งแต่ช่องปีนี่แหละ
2 ปีนี่เนาะ
บ่ได้มีอันนั้นได้เตียงเอาได้อันนี้เอาที่น่าเอาเตียงเห็นมานอนเอา
โดย โดยก็ใส่เตียงเนาะแล้วก็เอาผ้าขังแอมจะชื่อเนาะพอเนาะ
แอบมันสิถือได้
ขออนุญาตถ่ายเด้อพอเด้อ
ตายเลยตายเลย
นี่เนาะเฮือนซาน นี่บ่อน้ำกิน
เออ
ตักน้ำสางเนาะมาใส่กระตุกไว้เนาะ เนาะเป็นซาน ของพ่อเสื้อผ้าก็มีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตถ่ายเนาะ
แล้ว
อันนี้อูลานนอนนี่เนาะ
มันมาวางช่องช้ำมือนี่นะ ยืมดูร้านตัวนี้แหละมันไปให้มัน
เสื้อผ้า ผ้าห่มก็มีเท่านี้เนาะ
เออนี่ก็นั่นแหละ
ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เฮือนซาน ของแม่ก็คือเฮาเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ เพิ่นก็เอาใส่ผ้าเนาะใส่ผ้า ปิดหรือว่าขังไว้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เวลาฝนตกกะหัวพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผ้า
ลมแห้งกับเลิกไว้บ่ได้หลัง
เพราะว่าหญ้ากะ อยากขาดลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง กินนี่เนาะ ก็พอได้อ้อม กะอ้อมหรือว่าขัง หาประมาณห้องหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นนอนเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็หญ้าของแม่ ก็เก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนซานของแม่
โอ้ย
นอนนี่จักคนไหม สามคนเนาะ โดย ก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง บัด จูไผ่จูพื้นใช่นะพ่อ
จุนั่นมันอะไรมันตั้งมันแต่ละคนตกก็อะไรไป ฮุบหันฮุบนี่
โดยอันนี้ก็
ดังนะมันนี่นะดังน้ำผมตะกบตะเก็บไปนี่แหละ
นี่ก็เฮือนครัวเนาะ
มันมีเด้ แกมาดังแล้วมัน
นี่ก็คือเฮือนครัวของพ่อเนาะ ที่เพิ่นก็ บ่ได้มุงแหละพ่อแม่พี่น้องอยู่ห่มกกไม้เนาะ เฮือนครัวของทางแม่ ก็ถ้วยบวงก็มีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็คือปิววัดเนาะ
เดี๋ยวมันลมแล้ว
ถ้าลมพระนี่ถือว่าทั้งนี่ก็เปียกเบิดเนาะพอเนาะ
เปียกแล้วเอาผ้าแยงกั้งมาเด้อพ้นลมมาแล้วก็กั้งมาแล้ว
โดย กลางไปเนาะ
ก็มืดพ้นมาแล้วก็กั้งมาแล้ว
มันมีมันอยู่แล้วคนตก
เอาผ้าเข้าแล้ว เอาขู่ตรง
วิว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 
สามตรงอันนี้ขู่ทาง
ถ้าน้ำหัวลงมาบ่
พอตกแห้งก็ได้มันก็เลยจะโอ้ลงมาแล้วตรงมาแล้ว
โดย ก็คือประมาณนี้เนาะพอเนาะ กะดักลักนี่ ขาดคืนนี่ก็คือ เป็นเข่าบ่พอเป็นเข่าเนาะ
เขานี่แหละ
เขาก็บ่มี
เขาก็บ่มี
ที่พอ ขาดในตอนนี้เนาะ
นั่นแหละ
หนักที่สุดก็คือเข่าบ่พอ
เขา
เขาเงินคำนี่แหละลูกเอ้ยหาบ่ได้เฮ็ดได้
โดย
คันเฮามีเงินก็ เฮาก็มีข้าวกิน แม่นละว่าแม่เว้า
โดย
เฮาเงินคำเฮาก็บ่มีขาดขาดเคินๆบ่อนสิอยู่สิเช่าเฮาก็บ่มีจักสิเอาหยังซื้อคือหมูเฮาบ่มี
โดยเข่าโลเท่าได้แม่อยู่พี่นะไหม
แม่นบ่ โลนึง อยู่ โลนึงอยู่
เมืองชนนี่
อยู่ 8,000 7,000
โดยแพงเนาะ
แพงเลย
เขาน่ะแซงได้ 7,000 ได้
โดย
เขาน่ะปี้บ่ได้ได้
นับ
<coughs> สอบหนึ่ง300,000 กว่าเลย
โดยกับมันไก่เนี่ยเนาะ
ไกล รถล่างก็ค่อยบ่มี
นี่เด้ในทางทำพระนี่
เอ้าก็มันไกลแล้วรถล่างต้องค่อยบ่มี
7,000 ได้ในขกซีเขา
เราจะ
น่ะ
โดย
ได้แต่นะ
แซง คันเขาน่ะปี้หันบ่ได้
โดยโดย
8-9,000 เขาหาแพงแล้ว ยอมแล้ว
ก็แพงเหลือเกินเนาะ
แพงเหลือเกิน อีหยังก็แพงนะลูกสิเว้าหลายปีนี่นะ
เนาะน้ำมันก็ขึ้น
น้ำมันก็ลิตรหนึ่ง20,000เลย
โอ้ย
โดย
แม่ไปมื้อนั้นยังว่า20,000ไปนำรถเขา
โดยเพิ่นเก็บเฮาหั่นบ่
เออ
20,000สิใกล้ยังนี่กะลางนี่
โดยแม่ไปเอายังแม่
ไปหาเขากินนั่นแหละ
หาขอเขา
โดย
หาข้อเขา ไปนำรถเขาแล้วก็ จ้าง
จ้างเพิ่นเนาะ
จ้างเพิ่น
จ้างแล้วขี่รถ ไถนาไปแล้วไป
ซ้ำจ้างและซื้อน้ำมันนำเขา
โดย
20,000สองคน
เอ้า
ค่ารถเขา ขาไปขามา
ก็ไปคุ้งทอหมู่บ้านนี่บ่แม่ที่แม่ไป
พูดละ บัน ดอแดงพูดละบันดอแดงก็แล้ว
โดยก็ไปเรื่อยๆเนาะ
มืดแล้วก็ไป
ไม่ใช่อะไรเป็นหนึ่งเออ
จักมื้อแม่มาแม่ไป
โอ้ยลังเถื่อกับ4-5 คืนลังเถื่อกับ2 คืนลังเถื่อกับคืนหนึ่ง
ถ้าได้เข้าแล้วเฮาจังมาเนาะ
ถ้าได้เขาเขาก็มา
เออ
หามเอ้าลังเถื่อก็ได้ แม่น คอยบ่เที่ยงมือหลังเขาก็มา ไปขอเขาบันอันมาลำรถพวกอันเขาสนวนหั่นแหละ
โดย
จอดเพิ่นจอดมาช่วยเรือหั่นเด้
โดย
แล้วก็แม่ก็มา
ก็สอนมานำเพิ่นบ่
เพิ่นแล้วก็จอดเอา แล้วก็มานํเพิ่นมาลงนี้
โดย กับแม่ไปสองคนก็พอบ่
บ่
บ่ไปกับผู้น้อยหั่น
โดย
ไปเพราะที่หนึ่งเขาหนึ่งน้ำเลยเพราะนั้นที่หนึ่งเป็นนะ
ผู้นี้เพิ่นอยู่นี้
โดยก็
พ่อน่ะอยู่เฮือน
ต้องมีผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่เนาะพอเนาะ
อืม
บ่มี ผู้หนึ่งก็ไปกับผู้นั้นก็สิอยู่นำไผอีกว่า
โดยโดย
ไปกับผู้น้อยหั่น เถื่อก็ไปนำหมู่ เฮ็ดได้บ่มีลูกเอ้ยทุกอย่าง
โดย
แม่นี่
ก็ ลูกก็สิได้เอาเงินให้แม่เนาะพอได้ซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะ จาก20,000ก่อนเด้อแม่เด้อ เหมาะไหมแม่เนาะ
โอ้ย ขอบอกขอบใจ
โดยก็เป็นเงินทางก็เป็นเงินทางพ่อเนาะทางพ่อเทพเด้อ ที่เพิ่นอยู่ประเทศไทยพู้นแหละ
นั่นนะ
เจ้า
โดยที่เพิ่นเอาให้ช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน พอได้
โดย
ซื้อเกลือแป้งนัวเนาะ
เจ้า
โดย ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นในเด้อพ่อเด้อ
อยู่ดีมีแรง
นบมือน้ำพ่อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อ ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
สาธุเนาะ
จ้า
จ้า ถ้านั่นกะลูกกะสิได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อพ่อเด้อ
อยู่ดีมีแรง
เจ้าสบายดีพ่อสบายดีพ่อสบาย
สบายด
เอาบ่ไข่
ดีแม่
สีบายดี
เจ้าสบายดี
อยู่ดีมีแห้ง
เจ้า กันนี้เนาะ
เอาไปหมดแดงเลยนะ
เพื่อน ของแม่เนาะ ก็คือประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องก็ทางแม่ก็ยังขาดเคินเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็เรื่องเพื่อนเรื่องชานนี่แหละ ก็ยามผลก็ หัวเนาะ หัวลงมา ทางพ่อก็ยังขาดเคินหลายอย่างอยู่ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้สอบถามทั้งแม่ตู้แล้วเนาะก็ทั้งแม่ตู้ก็ยังบ่ค่อยมีข้าวพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนากะ เพิ่นก็ได้ก็บ่หลาย เนาะ ก็มากินก็บ่กุ้มกินเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังไปหาคอเพื่อมาสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะ ก็ทั้งแม่ตู้ก็ ไปหาต้อยไข่มดแดงเนาะเพื่อไปแลกเปลี่ยนเอาข้าวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมากินเนาะ ก็ถือว่าลำบากพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง ก็ แม่ตู้ก็ยังขาดเคินหลายอย่างนำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นทั้งผ้าห่มเป็นถ้วยบ่วงเป็นเสื้อผ้านี่แหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ดักนักที่สุดก็ แม่ตู้ก็เพิ่นก็ยังขาดเคินข้าว หลายที่สุดเนาะ ก็ พื้นภัยของแม่ตู้ก็ยังบ่ค่อยมีพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าลำบากอยู่ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะใจบุญอยากช่วยเหลือทั้ง ครอบครัวของแม่ตู้เนาะ ก็ติดต่อทางสาวบัวไร่ ก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถ้าว่าถึกใจเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำพอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน